นะครับผมเอาว่ะมาทีละตัวต่อยแล้วหนีสามตัววิธีการสามตัวเราอย่าให้ศัตรูอยู่ข้างหลังเรานะครับผมเรายังไม่เสียเปรียบนะครับผมอ่าหมัดมาสามหนึ่งพี่ก็ไม่กลัวน้องมาเอาตัวไหนตัวไหนตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อนหนีถอยนะครับผมไม่ได้มารอบกันนะครับนี่ตัวตัวไม่ตัวตัวไม่ใช่เหรอไม่สามสามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งเอาอ่ะเฮ้ยอย่าอย่าต่อยต่อยต่อยจับเหรอจับเหรอจับเหรอต่อยท้องจับตุยท้องตุยท้องจับต่อยตุยท้องตุยท้องสายดาราสายดาราต่อยจับจับปุ๊บหนีเนี่ยมันเหนื่อยเห็นไหมมันเหนื่อยเออมันเหนื่อยเออต่อยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเดียวกูโดนเซเลยกูเออเออเออไงแป๊บนึงเออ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  เออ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 เอาว่ะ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 เอาเออเออเอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาเอาว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนายกนายกโอ้ยนายกโอ้นายกใจเย็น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 เอ้ยใจเย็นเอ๊ะนอนนอนนอนเขาเรียกว่านอนนอนนอนสู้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 กันกันเอ้ยต่อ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 ยเลยต่อยเอาดิเอาดิเอาสู้เดี๋ยวสู้เอาดิกูสู้ตายเอาดิสู้สู้เอาดิเออนอนต่อยนอนต่อยเขาเรียกนอนต่อยเออต่อยเออต่อยต่อยทั้งสู้เอาเอาดิเอาดิเอาดิมึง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 เอาดิลุกลุกกูลุกแล้วกูลุกแล้วกูลุกแล้วโอ้ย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 เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงโอ้มึงนะมึงโอ้ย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 เซเซเซไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อมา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 อืมอืมมามามาเข้ามาเข้ามาเขาตีละตีละตีละนี่ละนี่ละตัวตัวเนี่ยตัวตัวเนี่ยตัวตัวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยวูบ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 ไม่โอ้ยหนีหนีหนีมามึงยอมแพ้เหรอยอมแพ้เหรอยอมแพ้แล้วเหรอยอมแพ้แล้วนี่เราเดี๋ยวมึงเอามากูเอาเพื่อนเป็นตัวประกันโอ้ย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 พับพับโอ้ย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 พับพับโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้สามหนึ่งสามหนึ่งสิบ